สวัสดีเพื่อนๆ นี่ก็วันนี้ให้แลถั่วฝักยาว ก็มีเทคนิคพิเศษบอกนะครับ วันนี้ ถั่วฝักยาวก็ปลูกฤดูกาลนี้ นับไปจากนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณวันที่ 3 ธันวานะครับ ประมาณวันนี้วันที่ 3 ธันวานะครับ ไม่ใช่ประมาณ ก็ไม่มีตัวแมลงมากินนะครับ ตัวจ้องดูดฟักถั่วนะครับ นับไปจากนี้หลายเดือนนะครับ แต่ว่าไม่ต้อง คือผลผลิตจะไม่เสียนะครับ จะดูแลง่าย เพราะว่าที่ธรรมชาติก็ถั่วมันเป็นดอกนะครับ ถั่วคลุม ก็ถั่วคลุมมันเป็นดอก ถั่วป่า ถั่วชุมชนนะครับ ก็คือ ก็ถั่วเราก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ในสวนมด ก็คือถั่วนี้ก็เพาะในกระถางเก็บกักน้ำ 30 ลิตรนะครับ เพราะว่าถ้ามาลงแปลงเลยเดี๋ยวก็มีมดมากินเมล็ด ก็เมล็ดมันออกขึ้นมาแล้วกำลังมีจิ้งหรีดตั๊กแตนหลายชนิดมากัดกินนะครับ ต้องเพาะในกระถางก่อนแล้วก็มาลง จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ปลูกแบบพื้นบ้านนะครับ ก็ตัวนี้เป็นไม้นกนอนนะครับ ไม้ที่คนในชนบทเขาใช้ทำไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดลานบ้าน ก็เป็นไม้นกนอน กิ่งมันจะเหนียวนะครับ ก็ผมก็เอามาใช้เป็นกางถั่วนะครับ เพราะเคยปลูกทีก่อนได้ผลผลิตดีมากนะครับ กิ่งเล็กๆ นี้มันจะไม่หักนะครับ มันจะอยู่ได้นานนะครับ ก็นี่ก็ไอ้แหละถั่ว นี่ไม้ไผ่นี้ก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่านี่ผมดักไก่ไว้ให้ไก่มันมาเขี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเติมอินทรีย์ลงไปก็คือ มันจะงามกว่านี้นะครับ ก็แบบนี้ก็มีอยู่ประมาณ 20 ต้นนะครับ 20 ต้น ถึงบริเวณกลางๆ พันนี้ก็เราได้ปลูกผักนะครับ มีอยู่ 20 ต้นนะครับ ก็เพื่อนบอกต่อคลิปนี้นะครับ ปลูกถั่วฝักยาวฤดูกาลนี้ จะได้ผลผลิตดีนะครับ ก็คือดูแลง่ายนะครับ ก็ปลูกแบบธรรมชาติได้เลยนะครับ เราอย่ากลัวไปเองว่าพอปลูกถั่วแล้วต้องใช้สารเคมีมาป้องกันนะครับ ไม่ต้องนะครับ ฤดูกาลนี้ จริงๆ ก็ปลูกได้ตั้งแต่เดือนประมาณพฤศจิกานะครับ พฤศจิกา ธันวา แล้วก็มกรานะครับ จะพอจะมีน้ำ ผมทดลองมาหลายปีแล้วนะครับ ถึงในฤดูกาลที่ว่าเดือน 6 ฝนตกมา ช่วงนั้นมันจะเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าจะมีจ้องมาดูดฝักนะครับ มากินน้ำเลี้ยงที่ฝัก ก็เดี๋ยวไปแลกระถางนะครับนะ กระถางที่ว่าได้เพาะลูกถั่วนี้ไว้ ก็ตัวนี้กระถางนะครับ ก็คือดัดแปลงใช้งานได้หลายแบบนะครับ ตัวนี้ก็ปลูกผักนะครับ ก็ปลูกผัก ผมสอนการผลิตนะครับ เปิดเลยที่เพลย์ลิสต์ได้เลย อันนี้ ออกแบบมาไว้สำหรับปลูกผักกาดแบบยั่งยืนนะครับ ปลูกผักสวนครัวแบบยั่งยืน ก็เดี๋ยวไปแลที่หน้าบ้านนะครับ ก็แลอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือเพาะชำก่อนลงแปลงนะครับ เพาะชำก่อนลงแปลงก็คือ แต่ว่าผมไม่ได้ล็อกน้ำมันนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาจากเรียกว่าก็ฝนตก ผมสอนการผลิตนะครับ เพื่อนๆ เข้ามาแลได้เลยที่เพลย์ลิสต์นะครับ ปลูกผักสวนครัวแบบยั่งยืนนะครับ ก็มีไม้ด่างนะครับ มาหมุน ก็ลุ้นอีกสองใบนะครับ ก็ลุ้นใบใหม่สองใบนะครับ กระถางตัวนี้ก็ระบบน้ำสามชั้นนะครับ ปลูกผักเลี้ยงปลาใช้น้ำไม่ปนกันนะครับ คุณสมบัติพิเศษ 20 ข้อดีนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยธรรมดานะครับ เป็นกล้วยป่าธรรมดานะครับ แต่ผมชอบสองต้นนี้นะครับ ก็คือสวยนะครับ สวย สวย ก็คือ ผมมีเทคนิคพิเศษนะครับ กล้วยป่าถ้าให้สวยก็คือต้องปอกใบข้างล่างออกนะครับ ถึงก็มันจะแลสวย ต้นนี้กล้วยป่าแบบ ผมก็สงสัยนะครับ ตอนนี้เห็นต้นมันออกชมพู ก็ใบก็ชมพูนะครับ เผื่อว่ามันกลายพันธุ์ให้สวยๆ พันธุ์ใหม่ๆ นะครับ ก็เดี๋ยวไปเป้าหมายเรื่องที่กระถางนะครับ เดี๋ยวผ่านทางนี้ก็ให้แลพญาจงอางด่างกาแล็กซี่นะครับ ด่างดาราจักร ตัวนี้ผมตั้งชื่อเองนะครับ ผมลงวิดีโอไว้หลายตัวแล้ว เพื่อนเข้าไปแลนะครับ มีรายละเอียด สีสันสวยงามนะครับ ก็ผมให้แลสักนิดนึง นี่ก็ปลูกผักชีแบบยั่งยืนนะครับ พืชผักสวนครัวแบบยั่งยืน ก็เพาะชำก่อนลงแปลงนะครับ เพาะชำก่อนลงแปลง หรือว่าเลี้ยงในกระถางแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ก็นี่ก็ได้ปลูกผักไปแล้วนะครับ แนะนำเพื่อนๆ นะครับ ผลิตตัวนี้ปลูกบอนกระดาษราคาแพงๆ นะครับ ปลูกบอนกระดาษ ออดิบด่าง เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เริ่มผลิตจากนี้ก็ 2-3 ปีข้างหน้าก็เพื่อนๆ ก็ขายเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับ ผมสอนออนไลน์ 100 บาทเรียนออนไลน์ โอนเข้าบัญชีผมแล้วก็เพื่อนผลิตค้าขายได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้จบที่กระถางนี้นะครับนะ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ